สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอครับพี่น้องที่เราครับ วันนี้มาอัปเดตแปลงข้าวโพดนะครับแปลงที่ผมเคยมาถ่ายเทื่อนึงนะครับสองเทื่อล่ะ นะครับตอนนี้ มาอัปเดตให้พี่น้องอีกนะครับ เบิ่งสภาพเพิ่น ค่อนข้าง เด่นอยู่นะครับแปลงนี้ขี่รถไกลมาสะดุดตาเลยถือว่างามอยู่ นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของเพิ่นบอกสู่ฟังว่าประสบปัญหาหยังบ่นะครับในการปลูกหรือว่าเป็นจังไดพอใจในผลผลิตบ่ปีนี้ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม เป็นยังไงครับ ช่วงนี้ข้าวโพดเฮา
ก็ กำลังถิ่มน้ำครับ
เอาหยุดน้ำแล้วอายุอายุหลายปานใดตอนนี้
มัน ประมาณได้ร้อยร้อยมื้อ
ร้อยมือเนาะ
ประมาณร้อย
อายุน้ำของเต็งมือนี่
ก็ เก้าสิบห้าครับนี่แหละ
เก้าสิบเก้าสิบห้าเนาะประมาณนี้
ครับเพราะว่ามัน น้ำมันก็บ่ทันปานใด
บ่ทันน้ำบ่พออันบ่
ครับ
โอ้ปีนี้หลายแปลงนะครับเจอปัญหาเรื่องน้ำผมนึกว่าน้ำมันดีสิพ่อ
น้ำ <laughs>
ขนาดว่าใส่น้ำรบน้ำยศได้นี่ประหยัดสุดเลยนี่
ครับ มันบ่ทันแดด <laughs> แดดมันร้อนแรง
มัน มันแดดร้อนแห้งบ่
<laughs>
อืม นะครับอายุหนึ่งร้อยวันเนาะเป็นจังได๋ข้าวโพดคือใบสวยคักเลยนี่
โอ้อันแมงจีโนนกินครับ
อันนี้แมงขี้โนนบ่
ครับแมงจีโนนมนตัวนี้เนาะ
แมงขี้โนนมน ใครอยู่มันมากินสวนมันเป็นฟักเรียบร้อยเนาะ
ครับมันมากินแต่ใบมันนะครับ
ไม่กินแต่ใบไม่มีผลแม่นบ่
บ่บ่ครับ
ไม่มีผลต่อผักเนาะต่อผักมันเลย
ครับ
อืมพันธุ์ที่เห็นอย่างนี้คือพันธุ์แปซิฟิค สามสามเก้าบ่ครับ
ครับสามสามเก้า
สามสามเก้า นะครับปลูกด้วยระบบน้ำหยด แถวคู่ ระยะห่างสายน้ำหยดหลายปานใดกว่าตัวนี้
แปดสิบครับ
แปดสิบเนาะ
ครับ
ถือว่าทีหรือห่างอีกบ่หรือจังได
ก็อยากที่อยู่
ที่แม่นบ่ภาพรวมขึ้นมา
ครับ
เพราะมันเกิดขึ้นมา
บ่ อันนี้ปานใดครับ
เออ ตัวนี้ก็คือกันบ่ครับแบงนี้
แม่นครับ
ระยะซ้ำกัน
ระยะสำคัญเบิดครับ
นะครับ แสดงว่าพี่นาสิขยับออกอีกที่สุดนะ
แม่นครับว่าสิยับออกจักเม็ดหนึ่งนะครับ
อืมเอาเม็ดหนึ่งพอดีเนาะ
ครับแล้วก็สิไป คิดว่าสิไปแต่งแขวมันใหม่ ยับแขวออกอีก
ไอ้ แขวเครื่องหยอดเท่านั้นบ่
แม่นครับ
โอ้เพราะว่าแต่เขียวเนี่ยที่เขาใส่เนี่ย
ตัวนี้แปดปากครับ
แปดปากเนาะแปดปากนี่ถือว่าทีนบ่ ตามความพื้นเท่า
ครับว่าสิให้มันเหลือเจ็ดปากนะ
ให้มันเหลือเจ็ดปากเนาะ
ครับ
ขยายความห่างออกมาหนึ่งเมตร
ห่างของต้น
ตัวนั้นก็ให้มันได้เจ็ดปาก
ครับ
อืม
เพราะว่าฟักมันบ่อยาก อันนี้ปานใด
บ่อยากตึงเต็มที่บ่ถือว่ามันทีแห้งเนาะ
ครับ ครับ
อืม นี่ระบบน้ำเพิ่นนะครับ คือยังน้ำออกอยู่เบิดปีอยู่ก็ยังบ่พออยู่
<laughs>
นะครับ
พออันช่วงหันเขาเลี้ยงน้ำกันหลายครับข้างๆกั้นเขาเลี้ยง
โอ แป้งคางมาครับ
ครับเพราะว่าของเขา จอบ่เลิกนะครับต้นบัวนี่
เออ เป็นยังหมองนี้คือยังเขียวอยู่หมองนึงคือยังเหลืองหมดล่ะ
มัน
มันบ่คือกันบ่ดินได้จังได
มันอันนั้นมันติดม่วง
ฮะ
มันติดม่วงช่วงหนาวมันขึ้นบ่ทันหมู่
บ่
ครับมันก็ฮกมันก็ฮกก็เร่งขึ้น
โอ้มันติดม่วง
ครับ
ติดม่วงนี่เป็นแบบใดติดม่วงนะ
มันนอก นอก
บ่
ช่วงหน้าหนาวนะครับ
โอ้ช่วงน้ำแห้งมันนอก
ครับ
มันก็ฟื้นมันมันเลยว่าทันโม
แม่นครับแต่ว่าฟักก็ถือว่าโอเคอยู่
เออฟักโอเคอยู่ ที่ว่าโมเพิ่นนี่
ปีที่แล้วเฮ็ดปีที่แล้วเฮ็ดบ่คือบ่ขึ้นครับปีนี้ขึ้นอยู่
ใบเริ่ม บ่เฮ็ดจังได๋สู่ได้คือคืนปีนี้
ว่าผมอันเอาเด้งขี้ไก่ห้วยหลองมันใหม่
โอ้
แล้วก็ปุ๋ยลงไปอีกนะครับ
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วมัน
โอ้ มันนอกมันบ่ขึ้นเลย
แม่นครับเพราะว่าผมปล่อยน้ำร่องหน้าปีที่แล้วมันเลยบ่ขึ้น
โอ้ปีแล้วเขาปล่อยน้ำร่อง
ครับ
อาจจะน้ำน้ำเหยียบมันน้ำบ่ยัก
ครับมันก็เลยขึ้นยาก
ปีนี้ใช้ระบบน้ำหยดเนาะ
แม่น
ก็ควบคุมน้ำได้นะครับ นี่นี่ครับงานเดียวกันครับแต่ว่ามามาบางนี้มันเริ่มแก่ละ <laughs> เริ่มเหลืองแล้วตัวนี้แต่ฟักอะฟักไงนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เบิดปุ๋ยสอบเหรอทั้งเบิดนะ
เจ็ดสอบ
เจ็ดสอบ
ครับ
จักไรตัวนี้เจ็ดสอบ
สี่ไร่ครึ่งครับ
สี่ไรเคียงเจ็ด สอบ
ซึ่งรวมห้องพื้นนะครับ
เอา อืม
ทั้งหมดเจ็ดสอบ
กระเบิดบหลายไปไหนครับพี่น้องแต่ว่ากระโปดเพิ่น ถือว่าค่อนข้างงาม นะครับ น้ำเฮานี่บ่ได้บ่ได้ขาดช่วงตัวจนจนครบอายุเอิ้นบ่ครับ
แม่นครับ
ให้มาเต็มที่เลยเนาะ
ครับ
อืม
แต่ก็อาจสิมีหม่องบ่ทันนำ
อืม
นี่
นะครับ อืมปีปีงานหนึ่งงานนี้ผมก็ว่างามนะครับงานนี้ตัวนี้ก็พันเดียวกันหมดเลย
ตัวนี้มันดีครับครับ
โอ้ตัวนี้ดีครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่สองงานนี่ ดีครับเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าบ่
ครับ
โอ้ดีครับเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับพี่น้อง
ฟักก็ถือว่าโอเคอยู่
อืม นะครับ
แต่ว่าฟักบ่ค่อยยาว
บ่ค่อยยาว
<laughs> ครับ
ตัวนี้ระยะห่างซ้ำกันอยู่บ่เนี่ย
แม่นครับอันนี้เม็ดหนึ่ง
ตัวนี้เม็ดนึงฟังนี่เด้
เม็ดหนึ่งคือกันครับ
เม็ดนึงคือกัน
ครับ
อืมนี่ระยะเม็ดนึง
ถือว่าโอเคอยู่
ผมว่าผ่านกว่าตัวแปดสิบอยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วนะครับฟักมันจะตึงคือกัน มันจะเห็นเห็นฟักมันชัดเจน นะครับ
แต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังต้นคือสูงแท้ <laughs> ครับ
ต้นสูงบ่ อืม ผมก็ว่าพันธุ์นี่มันก็ต้นสูงเลยนะครับ ตระกูลนี้ครับ ถือว่าสูงสูง สูงหลายแปลงอยู่นะครับที่เห็นมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็
แต่ว่ารู้สึกว่าสิทนหนอนกว่าแปซิฟิกอยู่
เนาะบางที่เราแถวนี้บ่มีใบมันเลย ไอ้ใบมันบ่ค่อยเสียวปานใด หรือว่ามันเลือกกินบ่
บ่ฮู้ครับแต่ว่า
มัน
แปซิฟิกนั่นมันมีหนอนมาลงลงฝัก
อืม
อยู่ แต่ตัวนี้บ่เห็นมีเลยนะครับ
อืม โอ้มันเป็นน้ำสายพันธุ์น้ำเนาะ
แม่นมันสิมาลงจอมฝักนะแต่ว่ามันมันก็เริ่มสิแก่แล้วมันก็กินบ่ได้ดอก
อืม นะครับ ถือว่าภาพรวมถือว่า
แต่ว่าดีครับนี่บ่เห็นลงเลย
เออโอเคอยู่บ้านปีหน้าเนี่ยสิเอาทดลองทดลองมึงแหละปีนี้เขาเห็นว่าเขาใส่สองสายพันธุ์นั่นบ่
ครับ
ปีหน้าสิเล่นสายพันธุ์เดียวหรือสิเอาสองสายพันธุ์นี้กัน
ก็ น่าจะสองครับแต่ว่ามันสิมีอีกแปลงหนึ่งสิไปลงอีกแปลงหนึ่ง
โอ้สิลงอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
จะเอาตัวใดดีครับเนี่ยบ่
แม่นแต่แต่สิเอาอันเก้าเก้าเจ็ดเก้ามาลง
เออ
แต่ว่าสามสามเก้านี่สิปลูกคือเก่านะครับ
โอ้สามสามเก้าเขาก็ปลูกมาหลายปี
ครับ
ถือว่าผลผลิต แล้วจะได้เปรียบเทียบเบิ่งเนาะว่าตัวใด
อ่า
ประมาณไร่หนึ่งซ้ำกันนี่แหละ ว่าตัวใดมันสิได้หลายกว่ากัน นะครับ
ตัวนี้
คาด คาดว่าสิได้ไร่ละสองตันบ่นี่ดีครับ
บ่
ถึงบ่
<laughs> บ่บ่เคยปลูกครับบ่
โอ้มันเคยปลูกเนาะ
ครับบ่รู้ว่ามันมัน
พันธุ์นี่ก็เลยบ่ทันรู้
เต็มที่มันส่ำใดฝักมัน <laughs> บ่รู้
แต่ว่าอันปีกายเขาปลูกกันสาม
สามสามเก้าครับ
สามเก้า ได้ ไร่ละตันกว่าอยู่บ่
ครับ
ตันกว่าเนาะ อืม ถ้าเบิ่งครับอ่าตัวนี้ อีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์เนาะ อาทิตย์กว่าๆ
ครับ
ก็คือสิได้เกี่ยว
ประมาณอาทิตย์กว่า
นะครับมารถเกี่ยวเดี๋ยวเฮาเฮาปลูกแถวนี่บ่หลายมันมีรถเกี่ยวอยู่บ่
ๆมีอยู่ครับ ก็อยู่กับบ้านนี่แหละครับ
อ๋อ โอ้อยู่กับบ้านเฮามีรถเกี่ยว
ครับ
บ่มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเพราะว่าบางแปลงหารถเกี่ยวบ่ได้ครับ
อืม
ผมเพิ่นปลูกแบบพื้นที่ไกลๆหมู่แน่นะครับ
อืม แต่ว่า ดีครับนี่แห้งไวอยู่
อืมเห็นไว้ใบมันก็บ่หนาคือคือตระกูล แปซิฟิกเนาะ
ครับ
มันจะดูโล่งกว่ากัน
ต้นน้อยก็ รู้สึกว่าติดฝักเบิดนะ
แม่นครับ
บ่คือ อันสามสามเก้าก็น้อยแหน่เพิ่นก็บ่อยากติดปานใด
อืม
สู้ตัวนี้บ่ได้
ตัวนี้นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะครับไปไอ้ ดีคาบนะครับ คือเขาตีเรื่องเดียวคือต้นมันสูง
ครับ
<laughs> ว่ามักต้นสูง
โอ้ สองเมตรกว่าเนาะ
อืม ไอ้ผมถามเนี่ยบางแปลงผมเห็นเขาตัดยอดมันออกนะส้มเลือดฟักมันนี่ เขาตัดออกแค่ไหน
ก็ตัดไปให้งัวมั้ง
ตัดไปงัว
ครับ
มันมีผลต่อฟักกันบ่
ก็มันแห้ง
แล้วมัน
เลย ประมาณร้อยมื้อขึ้นไปก็น่าจะบ่มีหยังนะ
โอ้ตัดออกเลยตัดยอดไปเลยไปให้งัวเลย
ครับ
อืม ผมนึกว่ามันเป็นโรคเป็นหยังว่าเพิ่นตัดออกนะครับเห็นบางแปลงเขาตัดออกเบิดเลย
อืม
แล้วถึงได้ฟักนะครับถือกระโดกกระเดยอยู่ นะครับ เอานะครับถือว่ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แปลงนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างได้นะครับแม้จะเป็นมือใหม่ประสบการณ์สองปีจะเบิ่งภาพรวม นะครับข้าวโพดเพิ่นเกิดค่อนข้างงาม นะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับเพิ่นปลูกใหม่แล้วสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งว่า
ครับ
เพิ่นจะมีเทคนิคนะครับในการปลูกใหม่ๆอย่างไรมาฝากพี่น้องอีกวันนี้ขอบคุณหลายครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับนะครับเป็นตัวอย่าง อีกแปลงหนึ่งครับเดี๋ยวปลูกสองสายพันธุ์นะครับเอาตระกูลดีคาร์บกับแปซิฟิกนะครับปลูกใส่กัน นะครับแต่ละงานแต่ละงานนะครับ ก็ได้เห็นผลผลิตนะครับสองสายพันธุ์ก็งามทั้งสองสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นจะปลูก ระยะแปดสิบ นะครับแต่ว่าดีคาร์บสิปลูกระยะเม็ดหนึ่ง นะครับผลผลิตตอนเกี่ยวบ่ฮู้ว่าตัวใดสิได้หลายกว่ากัน นะครับผม โอเคครับวันนี้พอกับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ